ครั้งที่แล้วเข้ามาในฐานะพระมหาไพรวัลย์
ครับ
พศตอนนั้นคือ
พระสงฆ์ฮะ
วันนี้พศคือ
เพิ่งสึก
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 ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนฮะ
และ อนาคตพศจะคือ
พร้อมส่งฮะ
พร้อมส่ง <laughs> พอรีวิว พอรีวิวเยอะ
เป็นพรีเซนเตอร์ไงพี่มดดำ
พร้อมส่ง
พร้อมส่ง
ไปได้หมดพร้อมส่งได้ไหม
แต่พศยังไม่เป็นพี่เพื่อนสาว
ได้
ก็ได้นะ
<laughs>
สวัสดีก่อนไหม
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เคยมา
ไม่เรียกพี่ไพร
ครับ
รายการแล้วครั้งหนึ่ง
วันละ
สวัสดีครับ
แต่ตอนนั้นมาในฐานะพระสงฆ์
ครับตอนนั้นมาแบบเดซส้มฮะตอนนั้น
เด
เด
ครับ
ซส้ม
ส้ม
มาพร้อมกันสองรูปกับพระอาจารย์สมปองฮะ
ค่ะ
บวชมา18 ปี
18ปีครับพี่มดดำ
วันที่สึกปุ๊บรู้สึกมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม
ก็ชุดแหละที่เปลี่ยน
แต่เห็นวันแรกที่สึกไปยังคาดเขาเลยยังคาดผ้าอยู่เลย
มันไม่ใช่อันนั้นมันผ้ารัดอกฮะมันเป็นผ้ารัดเอวเพราะว่าตอนนั้นนุ่งสโลงหาซื้อกางเกงไม่ทันฮะ
อ๋
อ๋
ตอนนั้น
อ
ใส่สโลง
อ ค่ะ
ทำไมถึงอย่างที่บอกสึกเพราะว่าแม่ผ่าตัดวันนั้นพอดี
โอ้โหหลายเรื่องฮะพี่มดดำจริงๆมันมีทั้งเรื่องภายในเรื่องภายนอกเรื่องภายนอกคือเรื่องแม่คนข้างนอกที่เรายังเป็นกังวลที่ต้องดูแลเพราะว่า
อืม อืม
ผมเป็นลูกคนเดียว
ครับ
อ๋อเอาเป็นลูกคนเดียวของบ้าน
ของบ้านเป็นลูกผู้ชายคนเดียวนะฮะแล้วแม่ป่วยแล้วพอแม่ป่วยแม่ก็ต้องมาอยู่ที่กรุงเทพก็มีค่าใช้จ่ายมีอะไรเพราะแม่ก็คือคนที่ทำงานแต่
อืม
อืม
ก่อนตอนที่แม่ไม่ป่วยแม่ก็รับผิดชอบหมดในครอบครัวกับพ่อ
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นสาเหตุที่สึกจริงๆก็คืออยากดูแลแม่
แล้วก็ ด้วยแล้วก็ต้องมารับผิดชอบครอบครัวแทนแม่ด้วยฮะค่าใช้จ่ายอะไรแม่ป่วยแม่ไม่ได้ทำงานแต่ว่าค่าใช้จ่ายในบ้านก็ยังมีอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเป็นพระมันไม่มีรายได้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันก็มีนะพี่น็อตแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นกังวลอ่ะมันเป็นภาวะพะวงสำหรับเราอ่ะเรา
ไปอยู่โรงพยาบาลใส่ผ้าเหลืองไปอยู่โรงพยาบาลตลอดมันก็ไม่ดี
มัน
อืม
มันก็ไม่ได้แล้ว moment ที่เราอยากทำอะไรหลายๆอย่างกับแม่อยากถูกตัวอยากให้กำลังใจแม่แบบถึงเนื้อถึงตัวมันก็ทำไม่ได้
ก็ไม่เหมาะเนาะ อืม
คุณแม่เป็นอะไร
ค่ะ
เป็นมะเร็งฮะพี่มดดำ
คุณแม่เป็นมะเร็งซึ่งโอเคละที่สึกออกมาส่วนหนึ่งคืออย่างน้อย
ค่ะ
ทำหน้าที่ลูก
เราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเราก็อยู่กับอยากอยู่ใกล้ๆแม่
อันนี้ที่สำคัญที่สุดเลยคือเราก็ไม่รู้ว่าแม่เราจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะฮะกับโรคนี้เราก็อยาก
อืม อืม
อืม
ออกมาวันแรกเริ่มทุบศาลเลย
ขอ ฮะ
ไปกินหมูกระทะเลย
มันเป็นคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์พี่มดดำอยู่จริงๆก็คือไม่ได้อยู่ว่าสึกแล้วจะต้องมามีอาชีพทุบศาลหรอกฮะ
อืม
ให้หมอปลาเขาทำไปเถอะเรื่องแบบนั้นนะ เรื่องบ้าๆบอๆอะไรแบบนั้นนะ
เราไม่ทุบ
ไม่รู้แต่นั่นก็คือเขาเซตมาแล้วเฉยๆก็เลยต้องทำให้เพราะไปที่นั่นแล้วไม่งั้นเขาไม่รับเข้าแก๊งฮะ
อืม
เรายังไงก็ต้องอยู่กับแก๊งเขา
ต้องอยู่กับแข้งเขา
ก็ต้องอยู่กับ
ตอนนี้อยู่แก๊งหมอ
แล้วถามจริงๆ
เขา
ปลา
พระมหาสมปองก็จะสึก
ฮะใช่ครับพี่มดดำ
แล้วจะกลับมาไลฟ์ด้วยกันไหม
ก็มีงานร่วมกันอยู่ฮะเนี่ยยังไม่สึกก็ยังมีงานคู่กันอยู่
ทุกวัน
วันที่
อืม
นี้ก็ยังมีงานด้วยกันอยู่
16มีครับมีครับ
ท่านอยู่ในผ้าเหลืองก็ยังมีงานคู่กันอยู่
ครับ
อืม
นะฮะ
อืม
ถามจริงๆออกมาวันแรกได้งานรีวิวเต็มไปหมดเลย เป็นไงบ้าง
ดีนะฮะรู้งี้สึกนานแล้ว
<laughs> ไม่เราสบายใจเราจะได้มีเงินไปช่วยรักษาแม่
พี่มดดำมีตัวไหนที่ว่าพี่มดดำแบบว่ามันแบ่งให้คนอื่นทำบ้างอย่างนี้มีไหม
พี่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อ๋อ
ปรับตัวกับชีวิตฆราวาสได้ยังที่เวลาใช้ชีวิตมันไม่เหมือนกันนะเป็นพระกับเป็นฆราวาส
ไม่เหมือนฮะพี่น็อตไม่เหมือน
ค่ะแต่เห็นช่วงนี้ก็ตะเวนทานเยอะเลยนะ
กินนะฮะคือกินสะบั้นหันแหลกเลย
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะกินนี่ฮะของนี้ด้วยฮะเนี่ย
เดี๋ยวเธออยู่กินกับฉันจะอยู่ไหม
ไม่แม่เขาบอกให้อยู่แล้วฮะอยู่ด้วย
แต่ชอบการ
เดี๋ยวเธออยู่กินนะ
ได้ไหมรังเกียจไหมพี่มดดำ
โพสต์
ไม่รังเกียจ
อยู่ด้วยได้ไหม
ไม่รังเกียจ
หรอกเธออยู่
ไม่
ยินดี
ได้
รังเกียจ
ยินดี
โอเคฮะ
จริงๆ
ยินดีครับ
โอเคฮะ
ปรากฏว่า มีการวิพากษ์วิจารณ์บางคนบอกว่าเฮ้ยชอบนะคุณออกมาปุ๊บเนี่ยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทิดไพรวัลย์เนี่ย fierce มากใครด่ามามันด่ากลับหมดเลย คือเก็บกด
สมควรโดนด่าไหมพี่มดดำว่า
ฮะ
ก็มันสมควรโดนด่า
เออ
<laughs> เราไม่ใช่ว่าเราอยู่ดีๆแล้วเราไปด่าคนอื่นพี่มดดำก็คือมีคนมาด่าเราก่อนน่ะ
อืม
อืม
แล้วด่าแบบไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ยสึกไปขับรถก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
ไปเอาเวลาเรียนขับรถที่ไหนสภาพขับรถมันต้องเรียนนานขนาดนั้นเลยฮะวันเดียวก็ขับได้แล้ว
เออ เออ
ที่บ้านเด็ก12 ขวบมันขับได้เลยขับมอเตอร์ไซค์
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วก็มาด่าเราว่าเงี้ยเอาเวลาที่ไหนแต่งตัวดูดีจังเอาเวลาที่ไหนไปซ้อมใส่เสื้อผ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ใส่เสื้อผ้าต้องซ้อมอะไรไม่ต้องซ้อม
แล้วต้องซ้อมเหรอใส่เสื้อผ้าต้องซ้อมเหรอ
อะไรแบบนี้ไอ้อย่างเงี้ยก็มาด่าเรากินหมูกระทะก็ไม่ได้
คือใครมา อืม
กินหมูกระทะก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อืม
บวชมาตั้ง18 ปีทำไมไม่รู้จักอะไรอะไรก็ไม่รู้ <laughs> คิดในใจกูสึกแล้วกูต้องถือศีล8ไหมวะ <laughs> คืออะไรวะ
คือถ้าใครมาต่อว่าเราก่อนเราก็ไม่ยอมโดยปกติก็เป็นคนไม่ยอมคนอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีเหตุผลพี่น็อตรู้สึกว่ามันอะไรก่อน
อ่า อืม
ไม่มีเหตุผลก็ยังมา
อืม
แล้วตอนนี้ก็ทำได้อย่างสบายใจมากขึ้นเลยนะเพราะเป็นฆราวาสแล้ว
ตามราวี
เต็มที่แล้ว
ได้เต็มที่เลย
เต็มที่ฮะ
อืม
แล้วที่สำคัญคือสิ่งที่ได้มาจากผ้าเหลืองก็คือเอาง่ายๆคือสติ เขาบอกว่าบางทีเราจะต้องได้ผ้าเหลืองเราต้องได้สติกันมาเมื่อก่อนเป็นครูนะเป็นครูสอนบาลีตอนแรก
อืม
ฉันเคยถามไงตอนบวชอะเคยบิณฑบาตบ้างไหมเคยทำวัดเช้าเย็นบ้างไหม
อืม ค่ะ
เพราะเรารู้สึกว่าเป็นกิจของสงฆ์
อืม
เออ
ถูกต้องไหมน็อต
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่คุณตอบมาตอนเป็นพระสงฆ์คุณตอบมาดำว่า
มันก็ทำแต่ไม่ต้องทำเป็นรูปแบบขนาดนั้นไม่ต้องใช่ต้องลงโบสถ์ทำวัดสวดมนต์ที่ไหนมันก็ทำได้การรับบาตรก็ไม่ใช่ว่าต้องอุ้มบาตรไปทุกที่ก็มีโรงทานคุณก็เอาบาตรถือบาตรไปฉันก็ได้ที่โรงอาหารก็ได้เลยแล้วมันมีหน้าที่อื่นมัน
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่ามีแค่นั้นพระบางรูปท่านต้องเรียนหนังสือ
อืม
ตื่นเช้าเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ไปบิณฑบาตเพราะพระมันเยอะเช่นวัดสร้อยทองอย่างเงี้ยพระ150 รูปบิณฑบาตหมดใครใส่ข้าวให้กินฮะ
อืม อืม
เอาพระ 150 รูปเลย
ค่ะ
150 รูปฮะวัดสร้อยทอง
ค่ะ
อ๋อเหรอ ทั้งหมดแล้วได้กลับไปกุฏิของคุณบ้างไหมตอนนี้
ไม่กลับฮะ
ทำไมถึงไม่กลับเก็บของมาหมดแล้ว
<laughs> เขาให้คนอื่นอยู่ไปแล้วฮะพี่มดดำ
อืม
เขาให้คนอื่นอยู่พอเราออกเราก็ต้องคืนกุฏิให้วัดเขาแล้ววัดก็จะได้ให้เดี๋ยวนี้ก็จะมีช่วงอบรมบาลีด้วยเดี๋ยวจะสอบบาลีกันต้นปีหน้านะฮะก็ต้องคืน
อืม
ค่ะ
กุฏิให้วัดแล้วก็
อ่ะแล้วนักเรียนที่เคยเรียนกับคุณเมื่อก่อนคุณจะต้องสอนทุกเช้า
อืม
ใช่ฮะ
เมื่อก่อน9 โมงก็ต้องไปสอนบาลีสันสกฤตนะทุกเช้า
อืม ค่ะ
เขาบอกอ่ะบางทีกิจของสงฆ์มันก็ไม่เหมือนกันเขา
อืม
ใช่
วันไหนที่เขาตอบมาเราก็ไม่ได้เขาก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้ทำวัด
ครับ
เขาไม่ได้ตักบาตรแต่หมายถึงกิจของเขาคือ
หน้าที่ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป
ของคุณหน้าที่ของคุณคือสอนคนแล้วนักเรียนของคุณใครจะสอนแล้วต่อไปนี้
สอนหนังสือ <laughs> เขาที่วัดเขามีครูเยอะมีประโยค9หลายรูปฮะพี่มดดำเราสึกออกมาปุ๊บเขาก็พร้อมเสียบเลย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
นะฮะสบายดี
อ๋อเหรอก็มีคนสอนเขาอยู่แล้ว
อืม
มีฮะ
ย้อนกลับไป18ปีที่แล้วสาเหตุที่เราเข้ามาบวชณตอนนั้นคืออะไร
ตอนนั้นมาบวชเพราะว่าที่บ้านไม่มีทางเลือกฮะพี่น็อตเพราะว่าการบวชสมัยก่อนเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าบวชเรียน
ครับ ครับ
อืม
แล้วมันก็เป็นช่องทางหนึ่งสำหรับคนต่างจังหวัดที่เขาจะเอาลูกหลานเขาที่เป็นผู้ชายเนี่ยเข้ามาบวชเพื่อให้มีโอกาสทางการศึกษาที่มากขึ้น
นั่นไงเมื่อกี้ที่
อืม
อืม
เราอธิบายไป
อย่างนี้เลยอย่าง
อืม
เหมือนเมื่อกี้ที่เราเล่าเรื่องเณร
นี้เลยฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเราเล่าเรื่องเณรไปเราส่วนใหญ่ที่เณรเป็นตุ๊ดเณรเป็นอะไรเงี้ยต้อง
ใช่
อืม
ยอมรับว่าพ่อแม่เขาอยากให้ลูกเขาเรียนหนังสือ
นั่นแหละฮะ
เขา
อืม
แค่นั้น
ก็เลยเอามาเรียนเอา
เอามา
อืม
มาบวชเรียน
บวชเรียน
อืม
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสด สี